สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า นครเพลิงสำริดและจารึกเทพกับตาลปัตร เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาลผิวของชิววี่กลายเป็นไม้และส่องแสงสีทอง พลังปราณเซียนแผ่ซ่านออกมาเข้าสู่ถุงมือเกราะแห่งเทพเพลิง และสนับข้อมือบนแขนของเขา ซุบ มือไฟสองข้างปรากฏขึ้นเหนือหัวของชิววี่เหมือนเมฆที่ลุกเป็นไฟ การโจมตีจากร่างเงาจักรพรรดิหมิงก็มาถึงเช่นกัน สองมือที่ร้อนแรงจากชิววี่ไม่สามารถต้านทานพลังได้ พวกมันสลายกลายเป็นเศษไฟกระจัดกระจายไปทุกทิศทาง ตุ้ม ร่างกายของชิววี่ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของร่างเงาจักรพรรดิหมิงได้ เขาถูกบังคับให้อยู่ใต้พื้นดิน พื้นดินโดยรอบก็พังทลายลงและแม้แต่รอยแตกก็ปรากฏขึ้นในมิติ เห็นได้ชัดว่าหลังจากภูเขาเซียนทั้ง เก้าสิบเก้า ลูกพังทลายมิติเปราะบางในโลกจูหลิงไม่สามารถต้านทานพลังอันแข็งแกร่งเช่นนี้ได้ต่อไป หากการต่อสู้ที่เข้มข้นเช่นนี้ดำเนินต่อไปโลกอาจแตกสลายได้ จางลั่วเฉินตอนนี้ข้ากลายเป็นหนึ่งเดียวกับต้นไม้มหาเซียนแล้ว ร่างกายของข้าไม่สามารถถูกทำลายได้เจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้ เสียงของชิวี่ดังมาจากใต้ดินที่พังทลายใบไม้กิ่งไม้และลำต้นแตกออกจากพื้นดินมันขยายใหญ่ขึ้น และพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเกือบถึงจักรวาล ต้นไม้ร่มเงารากของจิตวิญญาณแห่งไฟ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมานี้ดูเหมือนภูเขาสูงตั้งงานเมื่อมองมาจากระยะไกล มันลุกโชนด้วยเปลวเพลิงเปลวเพลิงมีพลังเทียบได้กับเพลิงเทพชำระล้าง และคุณนางหลัวซาที่อยู่ใกล้ๆพร้อมด้วยอาเลอร์องค์หญิงไปหลี่หันชิวและเซียนจากประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงต่างก็ล่าถอยไปในระยะไกล พวกเขากลัวที่จะตกลงไปในพื้นที่การต่อสู้ การต่อสู้ของจางลั่วเฉินและชิววี่นั้นรุนแรงเกินขั้นเซียนไปแล้วพวกเขาเหนือกว่าราชาเซียนก้าวแรกด้วยซ้ำ หากเกิดการต่อสู้ขึ้นโลกจูหลิงที่พังทลายจะไม่สามารถต้านทานพลังได้เลยและอาจแตกเป็นสิ่งเสี่ยง ตาย ต้นไม้เซียนที่ปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิง ได้โจมตีไปที่ร่างเงาจักรพรรดิหมิง ต้นไม้เซียนได้รับการสนับสนุนจากพลังของมหาเซียนสามารถปราบปรามจางลั่วเฉินได้เล็กน้อย แต่ในไม่ช้า จางลั่วเฉินก็กลับมามีอำนาจเหนือกว่าเขาใช้มิติพังทลายและทำลายต้นไม้เซียน มิติยิ่งอ่อนแอจางลั่วเฉินก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น นี่คือข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ของเขา ในท้ายที่สุดจางลั่วเฉินก็นำร่างเงาจักรพรรดิหมิงกลับเข้าไปในร่างของเขา เขากระตุ้นพลังของโลกฟ้าดินและลากนิ้วเขาผ่านลำต้นของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ปรากฏรอยร้าวมิติที่ยาวกว่าหนึ่งร้อยลี้ โลกจูหลิงทั้งหมดกำลังจะขาดครึ่ง เฮ้ย พลังมิติของจางลั่วเฉินเพิ่มขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัดในโลกจูหลิงแม้ว่าข้าจะมีร่างกายของมหาเซียนแต่ข้าก็ถูกบังคับให้เข้าสู่ความว่างเปล่า ชิววี่รู้สึกอิจฉา การเรียนรู้วิถีโบราณเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดสำหรับผู้ฝึกฝน แม้แต่เทพก็ยังอิจฉา ก่อนหน้านี้ชิววี่กล่าวว่าเขามีร่างกายศักดิ์สิทธิ์เพราะเขาเป็นรากที่เกิดใหม่ของต้นมะเดื่อศักดิ์สิทธิ์ เขามีปานศักดิ์สิทธิ์และเป็นไปได้ที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เขามีร่างกายของมหาเซียนที่แท้จริง ใครก็ตามที่ไม่ใช่มหาเซียนจะต้องลำบากในการฆ่าเขาอย่างแน่นอน แต่พลังมิติของจางลั่วเฉินสามารถคุกคามเขาและอาจฆ่าเขาได้ นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับวิถีโบราณ ให้ข้าช่วยเจ้า จีหัวใช้ไม้เท้าเซียนอีกครั้ง แทงลงไปที่พื้นระหว่างจางลั่วเฉินและชิววี่ นางต้องการใช้พลังของไม้เท้าเพื่อรักษาเสถียรภาพของมิติ และจำกัดจางลั่วเฉิน น่าเสียดายที่นางไม่รู้ว่านางทำได้เพียงทำให้มิติที่มั่นคงก่อนหน้านี้เท่านั้น เพราะภูเขาเซียน เก้าสิบเก้า ลูกยังไม่พังทลาย โครงสร้างมิติมีความเสถียรภาพอยู่แล้ว ตอนนี้จางลั่วเฉินกระตุ้นพลังของโลกฟ้าดิน โดยพลังวิญญาณของนาง นางไม่สามารถจำกัดจางลั่วเฉินได้ แม้ว่านางจะทำให้มิติมั่นคงก็ตาม เมื่อเผชิญหน้ากับรอยแยกมิติของจางลั่วเฉิน ไม้เท้าเซียนก็เริ่มสั่นไหว ไม่นะ การแสดงออกของจีฮั่วเปลี่ยนไปอย่างมาก รอยแยกมิติยาวหนึ่งร้อยลี้ยังไม่ปิดลง มันกลับกลืนกินไม้เท้าเข้าไปแทน ไม้เท้าเซียนส่วนชิงของข้า จีฮั่วแทบกระอักเลือดด้วยความโกรธ ไม้เท้าเซียนส่วนชิงนั้นเป็นสมบัติที่ทรงพลังมาก มันสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับวิชาเซียน และช่วยให้นางสร้างค่ายกลขั้นสูงได้อย่างรวดเร็ว การสูญเสียไม้เท้าเซียนจะทำให้ความสามารถของนางลดลงอย่างมาก นางก็ต้องสะสมความมั่งคั่งเป็นเวลาหลายปี เพื่อสร้างสมบัติเช่นคทาเซียนส่วนชิง นางจะไม่รู้สึกเสียใจได้อย่างไร เจตนาฆ่าของนางรุนแรงขึ้น ชีวีมีความเด็ดขาดแม้ว่าเขาจะย่อตัวลงและกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ และใช้ความเร็วสูงสุดของเขาเพื่อหลบรอยแยกมิติ แต่จางลั่วเฉินยังเร็วกว่า เขาใช้เคลื่อนย้ายมิติและปรากฏตัวต่อหน้าชิวี เขาพุ่งออกไปพร้อมกับเงามังกรนับพันที่บินออกมาจากฝ่ามือของเขา ชิวียังผลักฝ่ามือออกไปปะทะกับจางลั่วเฉินโดยตรง ตุ้ม โลกแตกไปเสี่ยงๆรอยแตกปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า โดยมีพวกเขาเป็นศูนย์กลาง เพราะเขาสามารถควบคุมพลังมิติได้ ความได้เปรียบของจางลั่วเฉินจึงเพิ่มขึ้นภายในมิติที่แตกสลาย ชิวีไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องล่าถอย การล่าถอยของเขาหมายความว่าจางลั่วเฉินสามารถลุกคืบได้ เขาใช้เคลื่อนย้ายมิติครั้งแล้วครั้งเล่า และโจมตีด้วยฝ่ามือมังกรคชสาร เงาของมังกรและคชสารยังคงบินออกไปต่อเนื่อง จำกัดชิวี่อย่างเต็มที่ มันไม่ง่ายเลยที่รวมร่างเป็นมหาเซียน แม้ว่าเจ้าจะรับมรดกของบรรพบุรุษเฉียว แต่เจ้าก็ยังต้องใช้เวลาอีกนานในการหลอมรวมอย่างสมบูรณ์และควบคุมพลังของร่างกายมหาเซียนได้ การโจมตีของจางลั่วเฉินรุนแรงขึ้นเรื่อยๆชิวี่ไม่สามารถแม้แต่ต่อสู้กลับ หลังจากการโจมตีมากกว่าหนึ่งร้อยครั้ง โลกภายในระยะ หนึ่งพัน ลี้ก็พังทลาย หุบเหวหนาแน่นปรากฏขึ้นทุกที่ ตามด้วยเสียงตุ้ม ชิวี่ถูกกำปั้นของจางลั่วเฉิน เขากากเลือดออกมาแล้วบินลอยออกไป เขาล่อนลงบนพื้นโดยคุกเข่าครึ่งขา แต่ถึงแม้จะมีบุคลิกที่อ่อนแอเขาก็ยังไม่ร้องขอการให้อภัย ดวงตาของเขากลับคมกริบเขายังมีไพ่ตายหรือไม่ ตอนนี้จางลั่วเฉินคุ้นเคยกับชิวี่มาก จางลั่วเฉิน เจ้ามันตัวซวยของข้าจริงๆ ก่อนที่ข้าจะพบเจ้าข้าไม่เคยเจอใครที่สามารถต่อต้านข้าได้ในขั้นเดียวกัน ชิวี่คำราม จางลั่วเฉินเดินไปข้างหน้าพลังที่แข็งแกร่งออกมาจากเขา ในเมื่อเจ้ารู้ว่าข้าเป็นตัวซวยของเจ้าถ้าอย่างนั้นเจ้าควรจะซ่อนตัวเมื่อเห็นข้าทำไมเจ้ายังต้องการสู้กับข้าอีก เจ้าหยิ่งเกินไปแล้ว เจ้าคิดหรือว่าข้าไม่สามารถชนะเจ้าได้นะ วันนี้ข้าจะเอาชนะเจ้าอย่างตรงไปตรงมาและยุติธรรม แล้วกดเจ้าไว้ใต้เท้าของข้าตลอดไป ชิวี่ลุกขึ้นยืนทันทีเขาวางมือไว้เหนือหัวและลูกบอลแสงขนาดเท่ากำปั้นก็พุ่งออกมาจากหน้าผากของเขา นครเพลิงสำริด เขาตะโกน ลูกบอลแสงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า นครเพลิงสำริดที่สวยงาม เมื่อนครปรากฏขึ้น ไอพลังของมหาเซียนที่น่ากลัวก็กระจายออกไปเติมเต็มพื้นที่ แม้แต่เซียนที่ยืนอยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ก็ยังรู้สึกได้ว่า วิญญาณเซียนของพวกเขาสั่นสะท้านและควบคุมไม่ได้ พวกเขาตกใจจนแทบบ้า มีเพียงมหาเซียนเท่านั้นที่สามารถมีพลังเช่นนี้ได้ ไม่นะชีวิตจะรับอาวุธเซียนที่แข็งแกร่งที่สุดของบรรพบุรุษเฉียว นั่นคือนครเพลิงทองสำริด เซียนหนังสือสามารถความสามารถมองไปบนท้องฟ้า เมื่อเห็นเมืองที่ลุกเป็นไฟและพลังเซียนที่น่ากลัวนางเริ่มไม่สงบ นครเพลิงทองสำริดไม่ใช่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้อาวุธขั้นเซียนระดับสูงสุดและมีอักขระมากกว่าหนึ่งแสนอักขระ แค่อาวุธเซียนไม่ทำให้เซียนหนังสือสามารถความสามารถต้องกังวล แต่พลังที่ออกมาจากนครเพลิงทองสำริด เห็นได้ชัดว่าบรรพบุรุษเฉียวได้ทิ้งพลังของมหาเซียนเอาไว้ในนั้น หากพลังถูกปลดปล่อยออกมาสิ่งมีชีวิตใดๆที่อยู่ภายใต้ขั้นมหาเซียนแทบจะไม่สามารถต้านทานได้ จางลั่วเฉินสามารถจัดการกับพลังของโลกฟ้าดินได้ แต่ด้วยร่างกายปัจจุบันของเขาเขาไม่สามารถต้านทานพลังที่รุนแรงเกินไปได้ พลังที่เขายืมมาได้ก็มีขีดจำกัดเช่นกัน ข้าเกรงว่าเขาจะไม่สามารถทนรับการโจมตีของนครเพลิงทองสำริดได้ เซียนหนังสือสามารถความสามารถการริมฝีปากแดงของนางและความกังวลที่เกิดขึ้นในดวงตาของนางถ้านางอยู่ไม่ไกลจากสนามรบนางจะรีบไปช่วยจางลั่วเฉินไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ในทางใดทางหนึ่งตัวของจางลั่วเฉินก็คือบรรพบุรุษเฉียวแทนที่จะเป็นชิวี่ มหาเซียนแห่งโลกกวางหัน รู้สึกประหม่าอย่างมากบางคนถึงกับถอนหายใจพวกเขาชัดเจนเกี่ยวกับพลังของมหาเซียน ดังนั้นพวกเขาจึงมองโลกในแง่ร้ายมากขึ้นพวกเขาคิดว่าจางลั่วเฉินอาจจะไม่สามารถอยู่รอดได้ จางลั่วเฉินรู้สึกกดดันอย่างมาก ปราณทั้งหมดของเขาถูกจำกัด หากเขาไม่กระตุ้นพลังของโลกฟ้าดิน เขาอาจจะขยับนิ้วไม่ได้ซ้ำ คราวนี้ข้าเกรงว่าท่านจะต้องลงมือทำเพื่อให้เราอยู่รอดได้นะ จางลั่วเฉินกล่าวกับต้นพฤกษาเทียมฟ้า เสียงของต้นพฤกษาเทียมฟ้าดังออกมาจากโลกฟ้าดิน ข้าไม่สามารถออกมาจากโลกฟ้าดินได้ แม้ว่าข้าจะโจมตี ข้าก็ไม่สามารถหยุดนครทองสำริดได้ แต่ถ้าเจ้าใช้จารึกเทพกับตาลปัตร เจ้าอาจจะสามารถแก้ไขวิกฤตได้ จารึกเทพกับตาลปัตรงั้นเหรอ จางลั่วเฉินสงสัย จารึกเทพกับตาลปัตรเป็นเพียงแผ่นจารึกแตกที่เขาขูดออกมาจากแม่น้ำลั่วซุย เขาศึกษามันเป็นเวลานานโดยไม่พบอะไรพิเศษ เสียงของต้นพฤกษาเทียมฟ้าดังขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่ข้าแข็งแกร่งขึ้น ข้าจำบางสิ่งได้ รวมถึงความทรงจำเกี่ยวกับจารึกเทพกับตาลปัตรล้วนเป็นความลับที่น่าตกใจ และข้าจะบอกเจ้าอย่างช้าๆในภายหลัง ตอนนี้ข้าจะทำงานร่วมกับเจ้า เพื่อกระตุ้นพลังของจารึกเทพกับตาลปัตรและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ชิวี่บินขึ้นไปยืนอยู่บนนครเพลิงทองสำริด จางลั่วเฉินแต่เจ้าคุกเข่าอ้อนวอนข้า ข้าจะพิจารณาไว้ชีวิตเจ้า พลังของมหาเซียนในเมืองเพลิงทองสำริดนั้นมีจำกัดมาก เขาไม่สามารถใช้มันได้หลายครั้ง ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการใช้มันในตอนนี้ การทำให้จางลั่วเฉินอับอายอาจทำให้ชิวี่รู้สึกดีกว่าการฆ่าเขา จางลั่วเฉินนำจารึกเทพกับตาลปัตรออกมาจากโลกฟ้าดินและวางไว้ตรงหน้าเขา แผ่นจารึกที่แตกหักนั้นสูงหกฟุต กว้างสี่ฟุต และหนา หนึ่งจุดห้า ฟุต มีการบันทึกคำโบราณไว้บนนั้น นอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตามคำแนะนำของต้นพฤกษาเทียมฟ้า จางลั่วเฉินก็ตุ้นพลังของกฎสายเซียนในตัวของเขา และส่งเข้าไปในจารึกเทพกับตาลปัตร มันต้องได้ผล ไม่งั้นเราตายแน่ จางลั่วเฉินรู้สึกประหม่าเล็กน้อย ชิวี่ไม่เข้าใจการกระทำของจางลั่วเฉิน แต่เขาเริ่มสูญเสียการควบคุม เขาควบคุมนครเพลิงทองสำริดและส่งมันลงมาที่จางลั่วเฉิน ตุ้มตุ้ม มิติของโลกจูหลิงไม่สามารถต้านทานพลังจากนครได้ มันก็ทรุดลงเรื่อยๆ พลังของมันแผ่ขยายออกไปในระยะทางหลายพันลี้ นครเพลิงทองสำริดกำลังจะโดนหัวของจางลั่วเฉิน ทันใดนั้น พลังศักดิ์สิทธิ์จากนครทั้งหมดก็หายไป พลังของมหาเซียนก็หายไปเช่นกัน แม้แต่อักขระในเมืองก็เริ่มจางหาย และหายไปในที่สุด อาวุธที่ทรงพลังใกล้เคียงกับอาวุธเซียนขั้นสูงสุด กลายเป็นเมืองทองสำริดธรรมดาโดยสูญเสียพลังไป แม้แต่จางลั่วเฉินก็ยังตกตะลึง นับประสาอะไรกับชิวี่ นั่นเป็นเพราะจารึกเทพกับตาลปัตรอย่างนั้นเหรอ น่ากลัวมาก แต่จางลั่วเฉินสงบลงอย่างรวดเร็ว เขาสร้างรอยประทับฝ่ามือขนาดใหญ่และตบขึ้นไปด้านบน ส่งนครเพลิงทองสำริดเข้าไปในมิติที่แตกสลาย ตุ้ม ตุ้ม วัตถุที่น่าตกใจก่อนหน้านี้ตอนนี้กลายเป็นเศษโลหะตกลงไปในความว่างเปล่า มีเพียงชิววี่เท่านั้นที่ยังสามารถอยู่รอดได้ด้วยการหลบหนีล่วงหน้า จางลั่วเฉิน สมบัติชิ้นนั้นคืออะไรกัน ชิวี่รู้สึกหวาดกลัว ขาของเขาสั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ วิธีการของจางลั่วเฉินก่อนหน้านี้เกินความรู้ของเขา ผู้ฝึกฝนของโลกสวรรค์ไม่สามารถมองเห็นจารึกเทพกับตาลปัตรผ่านการฉายภาพได้ เนื่องจากนครเพลิงทองสำริดได้บดบังเอาไว้ หลังจากส่งเมืองออกไปแล้ว จางลั่วเฉินก็นำจารึกเทพกับตาลปัตรเก็บเข้าไปแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนอกจากชิวี่และจางลั่วเฉิน พวกเขาคิดว่าจางลั่วเฉินเป็นคนทำลายเมืองทองสำริดด้วยตัวเอง จางลั่วเฉินมีไพ่เด็ด เมื่อเขาปลดปล่อยมันออกมา เขาก็ไม่มีศัตรูภายใต้ขั้นมหาเซียนแล้ว ผู้ฝึกฝนจากโลกสวรรค์ต่างก็มีความคิดที่ผิดเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาตกใจมาก และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ